อ๋ออันนี้มันไม่กระดกอ่ะ มันเป็นไอเนี้ย มันไม่กระดก ไปแหล่งเอา
นี่ต้องสองฝั่งเปล่า
มาคุณคนละฝั่ง อ้าวใครเอากระป๋องแก้วมาทิ้งตรงนี้เนี่ย มาสิ <laughs> ให้ลงสิ ให้ลงมั่ง ให้ เอาสิ โอ้ยแรงดีอ่ะ
พอแล้ว